กาละแมร์แฉคลิปโตโน่ณิชาหลักฐานมัดคนปากแข็งชัดจ้า มีคิวไปร่วมพูดคุยกันกับ3พิธีกรสุดแซ่บกาละแมร์ชมพู่และแอปทักษะออนเพื่อที่จะโปรโมทผลงานละครคู่อย่างดวงใจในสนตราที่กำลังจะลงจอให้ได้ชมกันค่ะงานนี้คู่รักเอ้ยคู่จิ้นสิคะเรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นที่ปากแข็งมากๆอย่างหนุ่มโตโน่ภาคินและณิชาณัฐนิชาหนีไม่พ้นเลยแหละจ้ะก็คือโดนแซวแสบๆคันๆจากหนึ่งในพิธีกรฝีปากกล้ากาละแมร์นั่นเองล่ะค่ะโดยสาวกาละแมร์เนี่ยก็โพสต์ IG Story ค่ะพร้อมกับแอบ spoil เนื้อหารายการและแซวคู่โน่นี้ที่บอกเอาไว้ว่าจะไม่ใช่หมวกคู่ที่ฝั่งของโตโน่ซื้อมาฝากแน่นอนนะคะแต่สุดท้ายพออัดรายการเสร็จคู่นี้เขาก็แอบหยิบมาใส่ซะอย่างนั้นล่ะค่ะบอกเลยหลักฐานมัดแน่นจ้างานนี้จะเป็นยังไงรอชมทางคู่ไปพร้อมๆกันได้ในรายการ3แซ่บค่ะ